สวัสดีครับผม
โอ้ยมันนอนจับเกี่ยวตัวดอกมายุดดอลอย
ในช่องพลายทองเงินนะครับผม ตอนนี้คุณตาครับกำลัง แก้ สู้ขาพลายทองใบครับ กำลังจะเอาไปมัดไว้ที่ร่มครับเพราะว่าตรงนี้มันร้อนนะครับผม ตอนนี้คุณตาก็กำลัง ถอดปลอก โซ่ขาออกครับกำลัง ใส่โซ่ อันนึง ใส่ที่ขาไว้ครับเพื่อจะเอาไว้มัดไว้ที่โรงช้างครับผมที่บ้านเก่านะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เปลี่ยนโซ่ขาอยู่นะครับผม
ไปอยู่ก็อะไรอ่ะ ตั้งแต่ที่ก็คือ ที่นี้ตัวแรงเนาะ แม่หาที่แน่
ครับตากำลังเปลี่ยนโซ่อยู่นะครับ เพราะว่า อากาศ กำลังร้อนนะครับก็เลยจะพาพ่อใหญ่ ทองใบนะครับไปเข้าร่มนะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้ครับ เขากำลังรื้อแผ่น กระเบื้องออกครับมันร้อนครับก็เลยจะเอาไป ไว้ในที่ร่มนะครับผม นี่คุณตาก็กำลังโยนโซ่ ใส่คอครับ คุณตาจะโยนโซ่ไว้ไหมนี่ครับ
ไว้เส้นเดียว
เช่นนี้วะนึกว่าไม่ไหว ตอนนี้คุณตากำลังขึ้นนะครับ โอ้ครับยังแข็งแรงดีมากครับดูขึ้นช้างรวดเร็วมากเลยนะครับ เหมือนวัยรุ่นเลยนะครับผม ขณะที่คุณตาอายุ72แล้วครับแต่ก็ขึ้นช้าง โดดขึ้นเหมือนวัยรุ่นเลยนะครับผม สุดยอดมากเลยครับ
ตุกมันเอามาไปเวงานต่อไปช่วงเข้าพรรษา
ไป
ไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะ เดินตามพลายทองใบไปนะครับวันนี้
เมื่อกี้ไทยมาเมืองไงให้งุนไทยไงให้หรอ ได้ไปมือนี่
เมนกูพึ่งกู
สามีคนอยู่ตลอด
ตามพ่อใหญ่ทองใบไปเลยครับวันนี้
นี่แต่มาตรงนี้
จับบุญจับ บุญ
นี่ก็ ให้เล่นน้ำก่อนครับเพราะว่าร้อนนะครับ
บุญ ลุง ยก
นี่ก็ให้พลายทองใบเล่นน้ำก่อนครับ
ไป ยก โว้ยแพ้ดูบุญ ลุง
เพราะช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผม
ลุง
ก็เลยให้เล่นน้ำก่อนครับ
ลุง เอาละไป มันจะเปียกไอ้รถไอ้พวงก็ได้
เดินจากนี้ไปก็ประมาณ200 เมตรนะครับ ค่อยเดินตามหลัง ในทองใบไปนะครับวันนี้
ล้างรถให้ดี
ตอนนี้ก็จะเดินออก ไปมัด ที่โรงช้างทุกวันบนเท้า ฮะ
กะหลอกว่าไงเนี่ยเอ้ย
โอ้กำลังออกไปได้2 วันนี้นะครับคุณตาบอกครับ อาจจะห้อยด้วยหรือเปล่า
เราบึนมือใช้มือแล้ว
โอ้ตรงมันก็หายเดือนกว่าแล้วครับแต่เพิ่งเดือน ออกมา2 ครั้งครับคุณตาว่านะครับผม เดี๋ยวเดิน ไปเรื่อยครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ ชมอีกครับตอนที่ถึงโรงช้างนะครับผม นะครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางครับมาถึงที่มัดของพลายทองใบแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับก็เป็นที่มัดของ พลายทองใบครับแต่ก่อนครับ บ้านทองใบแต่ก่อนก็จะอยู่ตรงนี้ครับบ้านควานอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เลยย้ายไปอยู่ที่ตรงนู้นครับเป็น ที่ของ โครงการอบจนะครับผมที่ บ้านที่ พ่อพลายทองใบอยู่นะครับ แล้วว่าที่ตรงนู้นร้อนครับ ก็เลยได้เอาพลายทองใบครับมามัดไว้ในที่นี้ ว่าที่มันล่มครับมีล่มให้อยู่ครับผม เพราะว่าที่ตรงนู้นก็กำลังจะ ใส่ หลังคาใหม่ครับจะเปลี่ยนหลังคาใหม่ครับ เลยเอาพลายทองใบนะครับผมมามัดไว้ ตรงนี้ครับเพราะว่า มันมีร่มอยู่นะครับผม นี่ก็ พลายทองใบก็กำลังยืนกินอาหารนะครับผม ในร่มนะครับอย่าง อร่อยนะครับผม โอ้ สง่างามมากเลยครับผม พลายทองใบของเรานะครับ สวยนะครับ เป็นช้างที่สวยงามมากนะครับผม รูปงามครับ งาก็ยาวนะครับผม ครับ สูงยาวมากครับ ในจังหวัดสุรินทร์ก็ จะสวยกว่าเพื่อนนะครับรูปหล่อกว่าเพื่อนนะครับ อะไรก็ได้ทุกอย่างครับความสูง งาก็ยาวนะครับผม ครับ แล้วก็มันมีควานก็จะ ประมาณนี้นะครับผม เราก็จะอยู่ห่างๆนะครับผม นี่ก็จะเป็น สวนของคุณตาครับดูครับ สวนของคุณตาก็รอบๆก็จะมีแต่อาหารช้างนะครับ นี่ต้นทอนนะครับผม ที่ท่านได้ปลูกไว้ครับเต็มสวนเลยนะครับ ประมาณ 20-30 ต้นนะครับ ตอนนี้คุณตาก็ให้อาหารก็คือเป็นต้นทอนนะครับผมสาลาว ถ้าสวยเราจะเรียกว่าต้นทอนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นคุณตาก็จะเอาช้างกลับไปที่เดิมนะครับ คุณตาก็กำลัง เอาออกมานี่ได้2 วันนะครับ แต่ว่าเขากำลังรื้อหลังคาออกครับ หลังจากที่ตกมันก็ได้ออกพามาเดินได้2 วันตกมันครับประมาณเดือนกว่าครับ นี่ก็ กำลังกินต้นทอนครับที่คุณตาได้ตัดไว้ให้ครับ เป็นอาหารครับ นี่ก็ยืน กินยางสบายใจครับ ลม ก็เย็นโชยมาครับบรรยากาศ ก็ร่มรื่นนะครับผม ถ้าอยู่ในร่มนะครับ ก็อากาศจะร่มรื่นครับถ้าอยู่ ทะเลก็จะร้อนนะครับผม เราก็ไม่กล้าจะเข้าไปใกล้ๆครับเพราะว่ามีควานนะครับ แล้วก็ยืนถ่ายให้ FC ได้ดูกันห่างๆนะครับ นี่ก็ยืนฟังเราพูดนะครับผม ผมก็จะ ยืนฟังที่เราพูดนะครับผม นี่ครับ ให้ดู โดยรอบตัวของพลายทองใบว่า สวยโลขนาดไหนนะครับผม นี่ครับ ก็จะถ่ายให้ FC ได้ชม ในรอบตัวเขาครับ เราก็จะ ถ่ายอยู่ห่างๆนะครับ ไม่กล้าอยู่ใกล้นะครับ เพราะว่ามันมีควานนะครับ ถ่ายดูให้รอบดู ถ่ายให้ดูโดยรอบพลายทองใบครับ รอบตัวเขาครับ โชว์ สวดทรงของเอวนะครับผม ความหล่อความ สง่างามของพ่อพลายทองใบนะครับ ครับคลิปนี้นะครับผมก็ ให้ท่าน FC ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ในช่องพลายทองเงินของเรานะครับผม ครับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม